สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้พามาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่โรงงานตู้แช่ KingCool ค่ะ เมื่อสักครู่พาไปดูตู้แบบแช่แข็งแบบโชว์มาแล้วเนาะคราวนี้มาดูแบบตู้สต็อกกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะโหตู้สต็อกมาแรงมากๆ เพราะว่าสินค้าผลผลิตออกมากันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นตู้แช่สต็อกที่ขายดีที่สุดของ KingCool นะคะ ขนาดของเขากำลังดีมากๆนะคะ 20 คิวนะคะ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 167 เซนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ เปิดมาเนี่ยก็จะสามารถเปิด แยกเปิดปิดได้2ฝานะคะ ภายในทะลุถึงกันหมดเลยจุของได้เยอะมากๆ เดี๋ยวพาดูภายในกันเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะบอกเลยว่าโอ้โหสเปคของเขาจัดเต็มจริงๆนะคะ อย่างแรกเลยที่เห็นอย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจกบานเลื่อนนะคะ จะให้มาถึง4บานนะ เดี๋ยวจริงๆมันแกะออกได้แล้วก็เลื่อนปิดเปิดได้ หรือตอนโหลดของเนี่ยสามารถยกออกได้เลยนะคะ ไม่เกะกะแน่นอน แล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็นหลอดไฟนะคะ ไว้ส่องสว่างเวลาที่เราเปิดตู้ด้วย ตัวนี้ให้ที่ล็อกมาด้วยนะคะ สามารถล็อกได้ไว้ในตลาดไว้หน้าร้านได้เลยไม่หายอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวขอบยางเนี่ยเป็นยางอย่างดีดูดอากาศได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ ไม่เสียง่ายเหมือนรุ่นอื่นๆแน่นอน ไม่มีการตายด้านหรืออะไรแน่นอนค่ะ ยังไงตัวนี้เหนียวดูดยืดหยุ่นมากค่ะ แล้วก็ในส่วนของโครงตู้นะคะ ที่หลายคนจะเป็นห่วงมากว่าแข็งแรงไหมเป็นเหมือนพวกอลูมิเนียมฟอยล์ที่แบบเบาบางหรือเปล่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ สามารถทนการกดหรือว่าการกระแทกเนี่ยได้ค่อนข้างมากๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องห่วงเลยใช้งานแบบสมบุกสมบันได้เลย เพราะว่าตู้นี้นะคะเอาไว้ทำกำไรให้เรา เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่แข็งแรงที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมอุณหภูมิแบบ digital controller เลยนะคะ ในส่วนของตู้แช่แข็งเนี่ยหน้าจอแบบดิจิตอลเนี่ยมีความจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะจะควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ป้องกันสินค้าไม่ให้เสียหายนะคะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ตั้งแต่แช่เย็น เย็นมาก แข็งน้อย แข็งมากสามารถทำได้เลย จะไม่เหมือนตู้แช่แข็งที่อื่นที่แข็งอย่างเดียว แช่ไส้กรอกลูกชิ้น แช่ผักแช่อะไรไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้แช่ได้ทุกอย่างค่ะทุกคน ไม่ว่าจะปรับเป็นแช่ผักก็สามารถทำได้ แช่เครื่องดื่มก็สามารถทำได้ ปรับแช่ไส้กรอกลูกชิ้นได้เลยไม่แข็งแน่นอน หรือจะเป็นแช่แข็งเลยก็ถนัดที่สุดอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ ประกันคอมเพรสเซอร์นะคะ 10 ปีเต็มเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ